แล้วเจอกันนะเด็กๆ มีอะไรให้กินไหม อะไรน่ะ โอ้ลิลลี่ขี้งกจัง และกฎก็มีไว้เพื่อแหก เธอกำลังกลับมา ใครมายุ่งกับขนมของฉัน ฮึม อีว่า อยากยุ่งกับของของฉันนักใช่ไหม ได้ มาทำให้ดูน่ากินน้อยลงกัน ถ้าคุณขยำมัฟฟินมากพอ พวกมันจะดูเหมือนกินไม่ได้ แต่นี่ก็ไม่ควรอยู่บนจานนะ ฉะนั้นต้องไปห้องน้ำ ทางสะดวกนะ การแกล้งนี้กลิ่นเยี่ยมไปเลย ฉันจะวางมันตรงนี้ แบบนั้นแหละ อาหารของฉันก็มีแค่ฉันเท่านั้นที่กินได้ แล้วก็แบบฉันไม่มีหมาด้วยซ้ำ โง่เนอะว่าไหม เดี๋ยวโทรกลับนะ ลิลลี่ อะไร เธอรู้ไหมว่าใครทำ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นา อืม รสชาติเหมือนช็อกโกแลตเลย เธอบ้าไปแล้วหรือยะ
เมื่อถึงเวลาต้องกินอะไร ทุกคนก็จะมีวิธีของตัวเอง อันดับแรกเฟรนช์ฟราย จากนั้นก็เบอร์เกอร์ ชิ้นนี้จะต้องเยี่ยมเลย และคำแรกก็คือส่วนที่ยอดเยี่ยมที่สุด เว้นแต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ แต่เรื่องแบบนี้ป้องกันได้แน่นอน ไปดูกัน ครั้งถัดไปที่คุณกำลังจะกัดคำแรก ให้ดูรอบๆตัวคุณก่อน ดูว่าไส้เบอร์เกอร์ทั้งหมดอยู่ข้างในดีแล้ว ดูในถุงด้วย แล้วก็ดูเหมือนเราจะได้ผู้ชนะแล้ว เรื่องที่ดีก็คือคุณยังไม่ได้โยนไอ้นั้นทิ้งไป เพราะของชิ้นนี้กำลังจะช่วยชีวิตคุณ แค่ใส่เบอร์เกอร์ไว้ด้านใน และทุกอย่างก็จะเข้าที่ระหว่างที่คุณกัด อืม เยี่ยมไปเลย อีวา ช่วยอธิบายความเจ๋งของคุณให้โลกรู้หน่อยค่ะ ใช่แล้ว เธอคืออัจฉริยะ เรื่องนี้ต้องอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์แน่นอน อืมฝันให้ใหญ่ไว้ก่อนก็เป็นเรื่องดีนี่ใช่ไหม ในที่สุดเวลาของว่างของเราก็มาถึง แล้วก็ได้เวลาเช็คหน้าไอจีฉันแล้ว สองอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องที่เจ๋งที่สุดหรอ เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย อยู่ก้นถุงหมดเลยนี่นา อย่างน้อยฉันก็น่าจะหยิบได้สักชิ้นนะ มาเร็ว มาสิ แล้วฉันก็ได้มาแค่เศษขนมทั้งกอง โอ้ เริ่มแล้ว นี่คือการต่อสู้ของเควินกับถุงมันฝรั่ง แล้วก็ดูท่าว่าจะออกมาไม่สวยนัก ก็ได้ในมันฝรั่ง ฉันจะอัดนายให้ขึ้นไปถึงปากถุงเลย <gasps> ได้ผลแฮะ แน่ละ ก็แค่ดันมันฝรั่งจากก้นถุงขึ้นมานะสิ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นมาด้านบนสุด ดูสวยไหม วันแห่งการล้วงมือให้เลอะเทอะจบลงแล้ว ปังสุดยอด แล้วก็จะไม่มีใครยุ่งกับขนมฉันอีก เอาล่ะ กลับไปที่เรื่องของเรากัน เอ่อ เสียงกรอบแกรบนั่นอะไรอ่ะ ฉันควรไปหยิบนวมมาไหม มีใครสั่งคัพเค้กมาหรือเปล่า ฉันอยากลองสักชิ้น จะได้ดูว่าไม่มียาพิษอะไรอย่างเงี้ย ใส่ปากเข้าไปทั้งก้อนเลยได้ไหมนะ อืม วิกกี้ อย่าลืมหายใจด้วยนะ อย่าไปยุ่งกับวิกกี้เลยเวลาที่เธอกินคัพเค้กอยู่ เยี่ยมสุดๆ หวานกำลังดีเลยอะ มีอะไรตลกนักหรอ อะไรติดหน้าฉันหรือไง อ่ะไงน้ำตาลไอซิ่ง ขอบใจที่บอกนะ ทำไมคัพเค้กต้องเลอะเทอะขนาดนี้ ฉันว่าฉันมีทางแก้นะ แค่พริบตาเดียว คุณก็ทำแซนด์วิชคัพเค้กของคุณเองได้ ตอนนี้น้ำตาลไอซิ่งก็จะอยู่ข้างในดีๆ ไม่หล่นแล้ว และยังรสชาติอร่อยเหาะอีกต่างหาก นี่มันยอดเยี่ยมไปเลยนะเบลล่า หรือพลิกอีกนิดนึง แล้วก็อ้ำได้เวลาแซนด์วิชแล้ว โอ้ใช่ อร่อยไปเลย กินกันเลยสาวๆ เอ้ย หลับสบายดีจริงๆ อันนี้ใหม่ไหมนะ หวังว่าเราจะมีนมในนี้นะ วันนี้ฉันจะใช้ชามใบใหญ่เลย หรือไม่ก็แค่ชามเฉยๆก็ได้ โหเอ้ย แล้วแบบนี้ฉันจะกินยังไงอะ เดาว่าคงต้องบอกลามื้อเช้าแล้วแหละ เว้นแต่ว่าจะลองคิดนอกกรอบดู ไม่ก็คิดจากในกรอบก็ได้ เจาะรูที่ก้นกล่อง และตัดด้านหน้าออกอย่างระมัดระวัง แล้วให้ขยับกรรไกรไปตัดถุงด้านในต่อ เทนมลงไป คุณก็จะได้ชามของคุณเองแล้วที่รัก ในที่สุดก็ได้เวลากิน ว้าว เธอพิชิตมื้อเช้าได้แล้วนะวิกกี้ มีพอสำหรับสองคนไหม ใครยังจะต้องใช้ชามอีกแล้ว ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าความสุขจากการซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มาไว้ที่บ้าน พอดีกับโต๊ะของฉันเลย ว้าว เฉิดฉายสุดๆ เราจะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันนะ เรามีเวลาทั้งวันเลย ฉันเช็ดตรงนี้ให้นะ ดูเฉิดฉายเหมือนเดิมแล้ว เฮ้ย คุณคอมพิวเตอร์ วันนี้ฝุ่นเยอะไปหน่อยนะ ฉันมีของพิเศษมาให้ละ หรืออันนี้ดีล่ะ ตรงนี้ดีสุด เฮ้ย ขอฉันใช้หน่อยได้ไหม ไม่ไม่ฉันยุ่งอยู่ แค่แป๊บเดียวเอง ไม่ก็คือไม่เบลล่า เอาล่ะ ออกไปได้แล้ว นั่นแหละ แบบนั้น ไม่มีใครแตะคอมพิวเตอร์ล้ำค่าของนายได้ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกัน หน้าจอหลอกๆนี่น่าจะทำให้เขาตกใจได้ ของหมูหมู แย่จังที่ไม่มีป๊อปคอร์นด้วย และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด <gasps> สตีเวน เบลล่า ฉันมาแล้ว อะไรอ่ะ มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอ่ะ อะไร ไม่ ทำไมนะ ทำไม คอมพิวเตอร์ของฉัน เธอยังหัวเราะอยู่ได้ยังไงฮะ เช็ดน้ำตาซะ มันเป็นแค่ screen saver โอ้ยไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต งั้นตอนนี้ฉันขอทำงานได้ไหม อืม แต่ถ้าทำให้มันเป็นรอยแล้วก็ฉันสาบานเลยว่า นี่เป็นความผิดพลาดสุดๆ อย่าหล่นนะ อย่าหล่น โอ้ ถุงใบที่สองมาแล้ว เฮ้ย นี่มันออกกำลังกายชัดๆ เฮ้ย เธอไปซื้อของมาเหรอ โอ้ ดูดีนี่ ไม่สำนึกอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย แขนฉันแทบจะหักเลยนะที่ถือพวกนี้มาเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวโดนแน่ เดี๋ยวนะ มายองเนสนี่อาจมีประโยชน์ โอเคมีประโยชน์มากเลย เปิดฝาโยเกิร์ต แล้วตักโยเกิร์ตออกมา เพื่อให้มีที่ใส่มายองเนส ใช่เลยแค่บีบใส่เข้าไป แล้วก็แค่ปิดฝากลับไป นี่น่าจะทำให้เขาซาบซึ้งมากขึ้น เขากลับมาแล้ว บาย ได้เวลาของว่างแล้ว รสนี้น่ากินชะมัด ต้องตักให้เต็มช้อนเลย เอ้ยฉันว่าโยเกิร์ตนี่เสียนะ นี่เธอวางยาพิษฉันหรือไงฉันต้องป่วยแน่เลย เสร็จฉัน